เนาะ บ่แม่นเฮ็ดบ่หะ
ใช่
เด้
เอาเลย เพราะว่าที่เมื่อซื่อๆที่เจอเห็ด
แนมเห็นแบบจักว่าเห็ดเขาเอิ้นเห็ดหยังนี่เนาะเห็ดปวกเห็ดปวกโพนบ่
แม่นบ่เห็ดปวก
เห็ดปวกโพนเนาะพี่น้อง เนาะ ว้า
ขาใหญ่เลย โอ้งามเลยนี่ โอ้ครับ โอ้
แนมเห็นดอกเดียว คิดว่ามันสิมีหลายปานนี้
เอ้า
เห็ดพี่น้อง
ยังเจ้าคือตาดีแต่บ่
โอ้ยไปหลอกหอบถีบหอบแดนอยู่กับป่าหูก็มีนี่เห็นบ่ เลาะบางแถวหนทางพี่น้องแถวหนทางก็ออกได้เห็ดนี่ นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ ดอกโคตรงามเลยพี่น้อง นี่ ที่แรกก็เห็นดอกสองดอกก็เลยบ่ได้ถ่ายบัดนี้เห็นในไลน์ก็เลยถ่ายให้เบิ่ง ส่องกัน ดีๆเนี่ย พี่น้อง คู่กันเลยเนาะนี่ ยังบ่เบิดเท่านี้พี่น้อง
นี่
พี่น้องพี่น้อง
เอ้าอันนี้ก็แม่นอันนี้ก็แม่น รถก็ยังบ่ได้หมดเลย
รถยังบ่ได้หมดเนาะโอ้เต็งจนแปรเลยเนาะ หันเด้อพี่น้อง ข้างในก็มีเนาะ ตัวไหน
เอ้านี่ก็แม่นบ่ผู้
มันหัก นี่ งามบ่พี่น้อง
เขาเตะบ่ได้บ่จักเหยียบบ่ได้บ่จัก
ตัวนี้หัน หมดกินแล้วเนาะ
ปลาจ้ะ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้แหงงามนี่
โอ้ตัวนี้ก็มีว่ะ โอ้ยมัน
โอเค
รถนี่เลยหมดเลยนี่ สุดยอดเลยพี่น้องนี่ อยู่ในหนทางเลยบ่แสดง
ผมไปหา แถวป่าได้แนวเด้อ
เออโอเคหนทาง นี่นะคะ ตัวนี้บ้านเลยเนาะ
ขี้หาอยู่แถวหนทางมักออกแถวหนทาง ไม่ที่ยันไม่งอก
นี่เนาะ เบิ่งเดี๋ยวหนทางนี่แหละอุต้องไปใกล้ดอกมันนี่ เลาะไปเรื่อยๆ
ทำบอลรถปะ
พี่น้อง
เอา
นี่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 มาเบิ่งนี่ก้อนนี่
ใช่
นี่ในหนทางแท้ๆเลยนี่ นี่ ของในหนทางนี่บ่เจ้านี่เนาะ โอ้ยหักสบนะ ฮะนี่ อะไรยังอยู่บ่ดิพี่พี่พี่แหงดอกใหญ่พี่น้อง มันก็มีอยู่นะ มันก็มี นี่ งามบ่พี่น้อง มาไกลเฮา พี่ดอกหนึ่งเนาะ วุ้นก็มี วุ้นกระดอกหนึ่งดอกจุ่มๆเลยค่ะ
สอง
สองบ่ เอาเบิ่งกันเนาะ
พอดีพอดีพอดี นี่เป็นจีอยู่ นี่เป็นจีอยู่ฮะ
เออดิโอ้บ่เห็น นี่หน่อยมาเลย
โอ้ แม่งกินเลย
แม่งกินแล้วนี่ก็สิบ่ใหญ่ดอก นี่ตัวนี้นี่
หาเห็ดในหนทางพวกนี้
นี่ จะไปหาไก่เลยพี่น้อง เลยเนาะนี่ก็ใหญ่เติบเนาะ
หลังจากที่ไปบูกดปลามาเอาอย่างนี้
พอมัน ไปบูตอนนั้นมืดเนาะนี่ก็แจ้งเลย หาโทนทางเนาะมัน พี่ เห็นปะ ผักอะไรแนวนี้ นี่เนาะโอ้ยแหงดอกใหญ่กว่าอยู่ดงมันเขาไปหาเนาะ มันสุ่มกว่าเนาะ โอ้เราไปเหี่ยงบูป่าบูดงเนาะอยู่นี่นะสะ
นี่ โอ้พอดีเลย แกงแสบๆหวานๆเลยนี่
สิเลาะมันสุดซะเนาะหนทางนี่เนาะ เลาะเบิ่ง แล้วจังสิไปบัดเดียวมันเข้าป่าบัด เลาะ ส่องมึงคักๆดู นี่นี่นี่ นี่เนาะ เห็นบ่ ดอกมันงามๆพี่น้อง ในหนทางดีๆเลยนี่ฮะ มามามา เลาะน้ำกัน อย่าเลาะไปใกล้เนาะมันเลาะแต่หนทางนี่แหละ พี่น้อง เห็นบ่ มันก็แม่นวะค่ะ <laughs> มันก็แม่นแน่เนาะ นี่ มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้อง เนาะ พี่น้อง จุ่มงามเลยพี่น้อง เนาะ ไปหาไกลเนาะ เนาะเอาหนีกันเด้อดอกนึง นี่ฮะมีแมงกินแล้วเนาะตัวนี้ ไปแล้วดอก อ้าว หมดแล้วจะมาออกลึกลับแท้ๆ เลือดสามีเนาะ <laughs> ทำที่ก็เอา หลอกแบบนี้เนาะ ทางนั้นทางนั้น เนาะ มีดอกหนึ่งเนาะ หยอด พูนยังไม่อีก
เอา
เอาก็บอก
เอาในทางนำเด้อบ่นี่
สุดยอด เอาแล้ว
เป็นตะมวนแต่มื้อนี้
นะมาเนี่ยรีมานี่
เอาเต็มตาเลยเนาะมื้อนี้แต่มื้อ
สุดยอดเลย นี่ แต่ดอกใหญ่ๆงามๆพี่น้อง ยังไม่ได้วัดซ้ำนั่น เพิ่นคักๆ โอ้ยมี อะไรจะหมานขนาดนี้ นี่ เยอะเลยพี่น้อง
จะมาหาเห็ดเลยเร็วเร็วเร็ว
พุ่น ยังอีกยังอีก
อันนี้เผาหาเผาไปนี่ บนทางเขายังหาไป
แปลงนี้ มาเบิกกันสัตว์เลยดิ กระดอกเป็นไงเอ้าตัวไหนก็มีวะ เกือบแตก
แตก
ก็จะมาอะไร ไปเนาะสิพาไปต่อไปเนาะ ไปกันเลย
มีอยู่บ่ แถวนี้คือสิบ่มี
ที่สิเบิดเลย
โอ้ยมันแปลนมันโหลมันไป ไปเนาะ ยิงบ่ เนาะเขาเจ้าก็มาหากัน
บ่ทันเบิดดอกก็มาหอดนี้นี่ ฮะ โอ้
<laughs> เมื่อเนาะเพิ่นว่าเบิดแล้วเพิ่นสิเมื่อเพิ่นว่า
เออ
เพิ่นเครียดเลย <laughs>
มันจะไปหาทางเราต่อไปเลย
ไปหาทางใด
นี่เขานี่เขาโดน
ไป
ไป กันเลย
โอ้เคยถาม
อ้าวแม่นเฮ็ดตรง
โอ้
นี่คนใหม่นี่
แม่นบ่เอาไปเบิ่ง
ใหญ่เลยนะ ในคนท่าอีกเลยพี่น้อง
เอ้าแม่นบ่ฮะ
นี่ ดอกนึง
เออ หัวหาในหนทางเลย
เป็นทางเก่าแล้วพี่น้องนี่ทางใหม่เนาะ นี่
<laughs>
เดี๋ยวไม่
หายโป่งในหนทาง ฮะ <laughs>
ออกทางออกได้ทางเนาะ
โอ้ ไปไปต่อไป
พี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเนาะ เฮ็ดหยังค่ะ
ผิดอ๋อ
เขาเอิ้นเฮ็ดหยังนี่เนาะเห็ดปวกเห็ดปวกโพดบ่
แม่นบ่เห็ดปวก
เห็ดปวกโพดเนาะพี่น้อง เนาะ ว้า
ขาใหญ่เลย
<laughs> สิเอาใดมันเนี่ยบ่ได้เทเมดมาเนาะ
เสียบเอาไหม
เอาเมดเอาใหม่บ่
ไหมกิน
ไม่จีมาเนาะ ถือขามาเลยนี่ บ่ได้ถือมีดถือหยังเนาะพี่น้อง ขาบักใหญ่ สุดยอดเลย ตัวนี้ ที่เนาะ ใช้ไม่มีดที่จะดี ได้สำเร็จเอาเนาะ นี่ ก่อนสามดอกพอปนเนาะพี่น้อง ถ้าเป็นบ้านนี่ สุดยอดมาแล้วมาแล้ว พอเห็ดปวกโพน ดอกมึงของ เบิ่งคนเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งก่อนว่าเห็นหยังนี่ พอดีจุ่มๆเลยพี่น้อง ว้าว นี่ ยอด ตัวนี้ยังน้อยเนาะ พวกว่า <laughs> เห็นแบบเนียนๆ ไม่ใช่
นี่ มันบ่เห็ดผงตัวเลยแหละ
ห่วย เราเห็นมันดูลายดิ มันเป็นเราเห็นนะเขาเห็นนี่ มีน้อยเนาะเอาเลยซะเนาะ ไม่ใหญ่ดอกเนาะ <laughs> เริ่มมาแล้วแหละ นี่พี่น้อง ดอกบักใหญ่พอดี
ปลูกไว้นี่ติ
ไหวปะ
มันแมงวันก็หลาย
ไหวเนาะ คน ใหญ่ไว้เนาะ เนาะ
นี่ เออ
โอ้นี่ดิ
นั่นละเห็ด
ตัวนี้ยังน้อยๆนี่
เอาปลูกไว้ตัวนี้ ปลูกไว้มันก็เน่าทิ้ง
ไปนะไปนะ
โอ้ดอกน้อย ดอกน้อยเนาะตัวนี้
หน่อยนะ
น้อย ไปบงกือซะกิน นี่ หาเนี่ย
เนาะพอดีเนาะตัวนี้เนาะ ไปเบิ่งอีกคนต่อไปเนาะ แล้วนี้คือว่าโอเคเติบหนึ่งนะ ถึงสิโพดละดอกอะเป็นหยังเนาะ มาเบิ่งโคตรนี่เนาะพี่น้องเนาะ สิมีอีกบ่มาเบิ่งกันเนาะ หูยังนี่เนาะหูโนบ่
แปลนอีหลี คือแปลนตัว
เนาะ หูยังวะ
นี่ก็ยาคือสิฮู้นะ จอนเพาะ
เป็นพอบ่
ในเห็นว่า
นี่ พี่น้อง
ไผเด้ก็ปลูกไว้เด้ คือใจดีเพิ่นเด้เขาปลูกไว้เอ้าอันนี้บ่เห็นหวาน
โอ้ ว่านี่เจ้าก็มาหาบ่
มา
เออ
เขาบ่เห็นดอก
มาเรือเนาะพี่น้องนี่ สีงามๆโอ้มีของกือผมมานี่ โอ้เพิ่นเขาไปกินได้นี่ได้
เห็ดไข่มันก็เป็นสีไข่นะ
นี่ โอ้โคตรนี่มาเลย เอ้า จับ
แตก
บอก ไม่แตก ยังหน่อยๆอยู่เนาะ ไม่พกไปเนาะ
พวกอีก
ใช่ปะ
เอาตัวเก่า
ตัวเขาพกเลยวะ เป็นอย่างกับพกไปซะ นี่ คนหกๆนี่เพิ่นบ่มักออกได้เพิ่นมักออกเป็นแป้นเนาะพี่น้องเนาะคิด ไปคนต่อไปเลย
เดี๋ยวดอกน้อยๆเลยพี่น้อง นี่ ปลูกไว้ เนาะ โพดนี่เนาะ ได้สำนี้เนาะบังเอิญบางอย่างไปเจอคนมาหาเห็ด มันคือกันเนาะ เขาเจ้าก็หาเห็ดคือกันกับเราเนาะ ดอกนี้แตกเนาะบ่ได้เอาเลยดอก บ่ได้เอาดอกมันแตกเอาแต่ดอกนี้ นี่ แตกสุดนี้เนาะ ไปเก็บ ดอกนี้งามเลยเนาะ โอ้โต ดอกนี้งามเลยดอก ข้าแต่แบบ มีแนวกินเนาะเบี่ยงหนึ่งนี่ โอ้โต เฮ้ยจีเนาะจีนี่เขาจะปาไว้เนาะมือหนามาเอาเนาะ ถ้าเขาจะบ่เอาก่อน <laughs> สูตรนั้นได้เนาะ โอ้ งามดีดอก โอ้ มีดอกเดียวนี่บ่ เบิดเลยเนาะ ไปเลาะไปพ่นมาอีก ไปเรื่อยๆเนาะ
เอาเนาะบัดนี้เนาะ เฮาก็ออกมาแต่ป่าหาเห็ดแล้วเนาะแล้วเฮาสิเลาะเมื่อเนาะทางเมื่อเนาะทางนี้เนาะ ทางเมื่อเนาะ เนาะ เห็ดเนาะ ที่ใด มาจากป่าเมื่อกี้นี่เนาะ เทิงเยื่องแน่แล้วก็ ต้นแจกแน่นี่ ประมาณนี้แหละ กะมานเติบดู สมมากก่อนหมู่แหละ ไปเนาะเฮาสิเลาะเมื่อเนาะเฮาสิถ่ายมาเลยเนาะบัดนี้เนาะ
นี่แล้วหนทางไปมา
เห็นค่ะก็ประมาณนี้เนาะรถก็สิบาทแน่ เนาะ บ่แม่นเฮ็ดบ่หั่น
ใช่
เด้
เอาเลย เพราะว่าที่เมื่อซื่อๆที่เจอเห็ด
แนมเห็นแบบเจ้าว่าเห็ดว่าเห็ดแท้ๆแล้วนั่น ไปเบิ่งไป
มาไปถือกล่องให้ ใช่เห็นไหน
เห็นอยู่สิเห็นอยู่ อ้าว นี่ก็มีบ่นี่ เฮ็ด อะไรได้ต้องคอยเห็นเลย นี่ดอกบักใหญ่
โอ้ดอกบาน
นี่ พี่น้อง แนมเห็นดอกเดียว คิดว่ามันจะมีหลายบัดนี้
เอ้า เจ้า
เฮ็ดพี่น้อง
ยังเจ้าคือตาดีแต่บ่
โอ้ยไปหลอกหอบถีบหอบแดนอยู่กับป่าหูก็มีนี่เห็นบ่ หันกับแม่มาจ้ะค่ะน้อยๆ
โอ้ยตายตายตาย
นี่หูเด้อนี่ก็บ่เขาป่าเขาดงแล้วพี่น้องเอ้ยหูว่าเพิ่นสิออกในหนทางนี่เนาะ เอ้า อ๋อจุ่มเดียว ยอดเลย นี่ หาเลาะเบิ่งใส่ๆกันดู เพราะว่ามีลายกว่านี้ไปจ้ะ ออกเป็นหมู่นะพี่น้อง ดอกมีแต่ดอกงามๆพี่น้อง เอา กูว่าที่ใส่ในกระเบนมันบานมันบ่ แม่นบ่
จังวะ
มาเบิ่งแค่นี้ก็
ฮะ
อ้าวนี่ก็แม่น
เอา
นี่เอ้า
งามอีหลี
เกือบมันบ่เห็นเด้นี่
งามเลย
เกือบมันบ่เห็นอยู่ข้างกระตานี่พี่น้องเอ้ย โอ้ยมาเลยแหละวันนี้ฮะมาแล้ว มาตอนเมื่อนี่แหละ นี่มีหน่อยปกไว้เนาะ เด้ต้องเอาเห็นตับอิดเนาะ มันแบบว่ามันดอกใหญ่ก็เลยแนบเห็นนี่ดิ นี่คิดว่าบ่แม่นเนี่ยนี่
ใหญ่เลยเห็ดโป่งดอกใหญ่โอ้แตกหมดเลย
โอ้ย เสียดายเสียดายเอาเบิดเนาะ สุดยอดพี่น้องสุดยอด หาเบิ่ง นี่ก็มีบ่ นี่ดีเอาเลยเนาะ สับนี่ก็เอาเลยเนาะ นี่เติมเนาะ ไปเลาะเบิ่ง ตัวมีอีกเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว แม่นบ่ นี่ เอ้า หันกับแม่ได้ค่ะ
ใช่
หันแม่ดูค่ะ พี่น้องเอ้ย อะไร สุดยอดเลย
โอ้
นี่ดิ นี่ นี่ เห็นบ่ มันจะแม่ได้เนาะ เห็นบ่ โอ้ย ไปกว้างไปไกลพี่น้องเอ้ย อยู่นี่ภาษาเพิ่นนี่ ต้นใบกะขี่รถใกล้เลยเราบ่ได้แน่เบิ่ง นี่เห็นบ่ นี่ สุดยอดสุดยอด
ทางไหนอีกผู้ใดหางบ่นี่แม่นบ่
อยู่หุ่นบ่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่
โอ้นี่นี่
หันกันมีป่ะฮะ
นี่
แล้ว โอ้ยนี่ก็มีโอ้ย ว้าโคตรงามเลยพี่น้อง
หาอยู่
แห้งอยู่ปะ
เบิดบ่จัก
เบิ่งดู
หาหยังอีก
นี่นี่นี่ กระดอกงามๆ
ป๊าด พอดีตำป่นเลย
อ่อนสอนเด้ เดี๋ยวเลย มามานบาดถ่ายพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ตัวดอกงามๆตอนสอน นี่ นี่ ตัวนั้นก็แม่น โอ้โห ตัวนี้บ้านเลย ไปกินกับนี่นะ เดี๋ยว
หึ
เดี๋ยวเก็บให้ได้ค่ะ ตัวนี้ไม่แม่งกินเลยเนาะ ตัวนี้บ้านเลย เดี๋ยวบักใหญ่นะพี่น้อง นี่ งามงาม พอดีตำป่นพี่น้องเอ้ย เอา นี่ มีบงกือกินเนาะ แมงไหม้กิน แดงแน่ สุดยอด สุดยอด มื้อนี้ มัน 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 ตอนนั้นก็เอาเลยบ่ขามัน เอาเลยเนาะ
ขามันใหญ่ เออ
<laughs> ป้าให้บงกือกินบ่
ป้าบงกือกิน
เพิ่นได้หลายเลยเพิ่นน่ะ บ่อยากเอา เพิ่นได้ได้มันบ่งามเพิ่นบ่ เบิดแล้วบ่ หาใส่กัน
มันต้องออกอีกติ บ่ออกบ่
เทื่อหน้านี่สิมาจ่อว่าแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย ก้อนเดียว
เบิด
คุ้ม คุ้ม คุ้มเลย แนมเห็นดอกเดียว เบิดพ้นสิได้ มีแต่ดอกงามๆพี่น้อง แม่นเบิดแถวนี้ นี่ อันซ่อนบ่ นี่สิเบิดแถวนี้เนาะ เบิ่งช่วยกันดู
ไป เลาะไปเรื่อย
ๆ ขอทางอีก บัดนี้เฮาสิได้ข้ามขัวเมือเนาะบัดนี้เนาะ <laughs> มีคนมาหาอีกแล้ว นั่นเด้ ข้ามขัวเนาะ ข้ามห้อง เฮาก็มา โอ้ เขาเมือจะเคยสอบเลย เอาเนาะพี่น้องเนาะ มาฮอดนี้เฮาก็สิได้เมือเลยเนาะ มอทางที่เฮามาเก็บเห็ดบางเสาร์เนาะ ไปอีกจักหน่อยก็แม่นเนาะ เฮาสิมาปิดคลิปอยู่หม่องนี้แหละ นี่เนาะ เห็ดก็ได้ ก็มานเติบเนาะมื้อนี้เนาะ สมมาแต่ตี 4 หั้นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ 7 โมงครึ่งเลย บัดนี้เฮาก็ได้หิวข้าวหิวน้ำเลย <laughs> มันมาสวยเลยเด้อสะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งให้แหน่เด้อ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปหั้นนะ และมื้อหน้าเฮาสิมาพาไปเฮ็ดคลิปหยังอีก ก็ถ้าเบิ่งเนาะ ก็ติดตามกันเนาะ กราบสบายดีเนาะ